สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ มาดู มาอัปเดตหัวมันนะครับ ก่อนที่จะขุดนะครับ เรามาลุ้นกันก่อนที่จะขุดนะครับ มาดูหัวมันนะครับไว้ให้คนงานตัด ต้นมันนะครับ ตัดลำมันทิ้งนะครับ ก่อนที่จะขุดนะครับ แปลงนี้จะไม่ได้ปลูกอีกนะครับ จะไม่ได้ปลูกนะครับ แปลงนี้เพราะว่าจะลงยางพารานะครับ แปลงนี้ ก็จะไม่ได้ปลูกอีกนะครับ เป็นมันเกษตรศาสตร์นะครับ เราจะมาดูหัวมันนะครับ ก็เสียดายลำอยู่นะครับ แต่ถ้าจะเก็บไว้ก็ อาจจะได้ปลูกช่วงเดือนมีนาหรือเมษาก็ลำก็ ไม่น่าจะเก็บไว้ได้นานขนาดนั้นนะครับ ก็เลยจะไม่เก็บนะครับ จะไม่เก็บ ท่อนพันธุ์ไว้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งคนงานก็ตะกุยดูหัวมันนะครับ เมื่อเห็นหัวมันแล้วเราก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะขุดแล้วค่อยมาลุ้นกันตอนที่ขุดอีกทีนะครับ ตอนขุดก็จะทำ คลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็จะมาดูหัวมันที่ คนงานตะกุยให้ชมนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งแปลงนี้ก็ฉีดน้ำหมักมูลสุกรนะครับ3รอบนะครับ แล้วก็ใส่ 0060 ในช่วง 4 เดือนนะครับ แต่ว่ารกหญ้านะครับหญ้าขึ้นดีมากเลยนะครับ ก็เอาไม่ไหวนะครับกับหญ้าสำหรับในแปลงนี้ก็หญ้าขึ้นอย่างเต็มที่เลยนะครับ หญ้ารกหัวมันมีไหมนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็การันตีได้นะครับสำหรับน้ำหมักมูลสุกรนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็มีบางท่านนะครับที่ คอมเมนต์มาในใต้คลิปนะครับ ว่าใช้ของราคาแพงๆนะครับ ของบริษัทหนึ่งนะครับ เราจะไม่เอ่ยชื่อนะครับ แต่ว่าราคาแพงมากนะครับ ใช้ ฉีดแล้ว พืชนั้น ดูดซับ ธาตุอาหารในดินจนหมดนะครับทำให้ดินแข็งนะครับ นั่นคือ เข้าใจได้เลยนะครับว่าไม่ใช่สารชีวภาพเหมือนน้ำหมักมูลสุกรนะครับถ้าหากการใช้น้ำหมักมูลสุกรนะครับ จะไม่มีปัญหาในเรื่องแบบนั้นนะครับ ในการที่พืชจะดูดซับธาตุอาหารในดินขึ้นมาใช้จนหมดนะครับ น้ำหมักมูลสุกรนั้นยังไปช่วยในเรื่องการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินได้นะครับ จึงไม่มีปัญหาเพราะว่าน้ำหมักมูลสุกรนั้นเป็น สารชีวภาพโดยแท้นะครับ กรีนออร์แกนิกนะครับ ซึ่งไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับ สำหรับของบริษัทที่โฆษณาขายนั้นอาจจะได้ผลอย่าง ทันตานะครับ อาจจะดีในช่วงปีแรกปีต่อไปนั้นจะทำให้ดินแน่นแข็ง ขึ้นมานะครับ เพราะว่า ธาตุอาหารในดินจะถูกบังคับให้ออกไปนะครับ ในการที่ดูดซับธาตุอาหารในดินไปเลี้ยงจนเกินไปนะครับ จึงทำให้พืชนั้นโตเร็วนะครับ โตเกินขนาดนะครับธาตุในดินก็เลยหมดนะครับ นั่นคือของที่ราคาแพงๆที่บอกว่าเป็นของชีวพันธุ์นะครับ เป็นของชีวภาพปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ แต่ในความเป็นจริงนั้น เป็นการผสมสารนะครับ สารบังคับ ให้พืชนั้นดูดซับธาตุอาหารในดินมาใช้นะครับ นั่นคือของที่ไม่ใช่ชีวพันธุ์โดยแท้ 100% นะครับ แต่น้ำหมักมูลสุกรนั้นชีวพันธุ์ 100% นะครับ ก็มาดูหัวมันกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับ ก็รกหญ้านะครับนี่วัชพืชเยอะมากเลยนะครับ วัชพืชก็ขึ้นอย่างหนาแน่นนะครับ คือตัดแล้วนะครับก็จะมาลุ้นกันนะครับ ท่านผู้ชมมาลุ้นกันเลยนะครับว่าตอนช่วงที่เราขุดนั้นจะได้ขนาดไหนจะได้กี่ตันนะครับ ตอนนี้มาดูหัวมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่นะครับ คือคนงานตะกุยให้ดูนะครับ เห็นแล้วก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่าหัวมันนั้น สุดยอดขนาดไหนนะครับ นี่ก็ประมาณ 1 เม็ดนะครับ ที่ปลูกนะครับ นี่นะครับ ประมาณเกษตรศาสตร์ตอนแรกนั้น ตอนที่เราฉีดแรก ๆนะครับ คือการตอบสนองของเกษตรศาสตร์นั้น จะไม่เจริญเติบโตในทันทีนะครับ ดูหัวไม่ค่อยจะโตนะครับในช่วงแรก แต่พอหลังจาก 4 เดือนขึ้นมานะครับ หัวมันก็จะเริ่มโตนะครับสำหรับเกษตรศาสตร์นะครับ ท่านผู้ชมกับการฉีดพ่นด้วยน้ำหมักมูลสุกรแล้วเราใส่ปุ๋ย 0060 นะครับ ในช่วงมันได้ 4 เดือนนะครับ 4 เดือนขึ้นนะครับ นี่นะครับ หัวมันสุดยอดมากนะครับ ยาวอีกด้วยนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับสำหรับมันพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับนี่เดี๋ยวเราค่อยจะไปดูมันชนิดอื่นอีกนะครับ เวลาขุดเราก็จะมาลุ้นกันนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ให้ดูหัวมันเกษตรศาสตร์เสียก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ที่เขาตะกุยนะครับ คือคนงานตะกุยให้คนงานตัดต้นมันนะครับ นี่นะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ไม่ได้เก็บไว้นะครับ นี่ตัดทิ้งนะครับ ส่วนก็รกขนาดนี้ยังมีหัวนะครับ ท่านผู้ชมถ้าหากท่านผู้ชมขยันนะครับ ทำให้วัชพืชนั้นไม่ค่อยมีในแปลงนะครับ หัวมันก็น่าจะยิ่งกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าแปลงของบ่าวซนนั้นจะรกนิดหนึ่งนะครับ รกวัชพืชนะครับ ดังนั้นหัวมันก็ได้ขนาดนี้นะครับ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าคุ้มต่อการลงทุนนะครับ เพราะว่าลงทุนอันน้อยนิดนะครับ ไม่ได้พึ่งพิงปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ได้ใช้เคมีเป็นหลักนะครับ เราใช้ชีวภัณฑ์เป็นหลักนะครับ โดยการใช้จุลินทรีย์น้ำหมักมูลสุกรนะครับ ที่ใช้ดินก็ร่วนนะครับ ดินก็ร่วนชุยนะครับ เพราะว่าดินนั้นใช้น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย และน้ำหมักจุลินทรีย์นมหมักนะครับ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในการฉีดพ่นดินไปด้วยนะครับ จึงทำให้ดินนั้นร่วนซุยนะครับ แม้ดินจะแห้งแต่ก็ยังร่วนดีนะครับ สำหรับดินของบ่าวซนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำทุกท่านมาดูนะครับ อัปเดตหัวมันก่อนที่จะขุดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ พอขุดแล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ จะได้กี่ตันต่อไร่นะครับ ก็จะมาลุ้นกันอีกทีนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ